แปด ห้าสิบ สอง ห้าสี่ ห้าหก ห้าแปดห้าเก้า
หลวมหลวมหลวมไม่ได้แล้ว
จบ สวยมาก เส้นนี้สวย สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวนะคุณ
ร้อย
ไอ้นี่มัน มันลูกมันเล็กเกินไป
แต่ยกเลิก
ก็เขามันมีงานแทรกวันที่ยี่เท่าไหร่ไม่รู้อ่ะพี่เก่งเขาบอกยังที่ถ่ายรูปภาพนิ่งอ่ะ
พรุ่งนี้ก็มี
ยี่สิบเอ็ดไม่ใช่เหรอคะ
ตัวไหนมีแทรกอีกพรุ่งนี้ไม่มีแทรกมีแทรกวันเดียว
ไปยี่สิบสองไม่ใช่เหรอคะ
อ๋อแต่วันที่สอง
พรุ่งนี้มีงานอยู่แล้ว
ใช่ยี่สิบสองค่ะ
สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะที่จะเข้าไลน์นะคะ
ยี่สิบแปดจังหวะ
ตอนนี้เดือนหน้าเราเหลืออยู่หก หกวัน
ยังไม่จองอยู่
ใช่
หกวันแบบหลอกๆเดือนนี้ส่วนเดือนนี้นั้น
ยี่สิบแปด
เดือนนี้เราเหลือวันปะ ว่างยี่สิบแปดเพราะว่า เลื่อนเปลี่ยน ไม่คอนไปหนึ่งเท่ากับเดือนนี้ว่างอีกอีกทีหนึ่งคือวันที่ยี่สิบแปด อย่าใช้คำว่าว่างเพราะถ้าวันว่างที่เหลือเราก็จะตอดไปเปิดมุกบ้างไปอะไรบ้างขายของเล่นเพราะว่ามันไม่มีวันขายเหมือนกัน พีทบอกว่าไม่ให้บุกพีทว่างเลยหรอ ไม่ค่ะพี่พีทเดี๋ยวเราก็ได้พักแล้วเดี๋ยวเราจะได้ไป เฉิดฉาย ที่เกาหลีกับญี่ปุ่น ปีใหม่ พักที่เดียวใช้เงินให้ฉ่ำ
หนู confirm เนาะ ไม่ confirm ของพี่
ค่ะ อะไร
เกาหลีญี่ปุ่น
หนูไปเดี๋ยวหนูแม่ไม่ต้องห่วงนะว่าหนูจะไม่ได้พักผ่อนเวลาหนูเที่ยวหนูก็แบบ หนูก็ใช้เงินแบบชุบมือเปิบ หนูก็พูด ฉันจะไปยืนกดอยู่ที่ตู้ตุ๊กตาที่ญี่ปุ่นให้ตายไปข้างหนึ่งเลย ฉันจะไม่ไปไหนไม่ขยับตัวไปไหนเลยกลางค่ำกลางคืนพี่ไม่นอนหมูก็เดินออกไปหมูจะไม่สนใจอะไรทั้งนั้นหมูจะไป พี่อยากนอนพี่นอนเลยผมไม่นอน วันอะไรนะ วันนี้เต้นหรือยังเต้นแล้ว ยังวันนี้ยังไม่เต้น เต้นเพลงอะไรดีอะพี่ส่งอะไรมา รถมาแล้วเหรอหรืออะไร
ผม
สิบแปดนาทีถึงแม่ แล้วหาตัวล็อกที่ไหนอะ
ก็นั่นน่ะสิ นอกจากเอาอันนี้
อันอื่นมีป้าในตะกร้ามุกอะ อันนี้มันล็อกไม่แน่นเดี๋ยวเวลาเขาไปใส่แล้วมันหลุดเสียดายของ
หรือไม่เราก็แค่เอาห่วงนี้เกี่ยวใส่กันเนี่ย
พรุ่งนี้พี่นัดช่างสองโมงนะครับ
เนี่ยค่ะ เนี่ยห่วงแค่นี้เองบุ๋ม
ไม่เก๋อะ
เกี่ยวใส่กัน
พรุ่งนี้นัดช่างกี่โมงนะสองโมง
สองโมงค่ะเพราะพี่ปูจะเริ่มสี่โมง
พรุ่งนี้มีไลน์นะคะ
มีไรอะไรนะ
พรุ่งนี้สรุป
เริ่มเวลาสี่โมงมันดีจริงปะเนี่ย
ให้เก่ง
พรุ่งนี้
รวม TikTok มอ
ไลฟ์มอสิครับ
อุ้ยอันนี้มันก็แน่นอยู่นะคุณบุ๋มดูดิ อันนี้แน่นเอออันนี้แน่นกว่านู้น
แล้วแต่
แน่นแน่น แน่นกว่าสีเขียวทองป่ะไปดูสิ
ต้องสีทองชายเพราะว่าพี่ถูกก็หัวทองแล้ว
ไหนดูสิ แน่นไม่หลุดหรอกค่ะ
โอ้ย รอไปกดโปรตีว่าเออพรุ่งนี้กดโปรตีว่าได้โปรตีว่าเข้า มีโปรตีว่ามีอะไรต้องตัดมาเตอร์ บุ๋มมาตัดได้นะบุ๋มก็ไม่ได้ติด เลยเหรอ ใจเราเยี่ยมไหมปะคนดู ใจเราเยี่ยมแบบปะ เราขำมากแม่บอกว่าเราต้องเปิดโง่เฮงอ๋อโง่เฮงมันเลยจากหน้าผากไปแล้วค่ะไม่ต้องเปิดแล้วค่ะหมดช่วงอายุจากหน้าผากแล้วอาจจะลงมาที่ปากกับจมูกอะ โง่เฮงเลยละเลยจุดละเลยจุดโชว์หน้าผากละ เสร็จ ซ้อมแกล้งๆเห็นปะ
มันก็เป็นตามกาลเวลาจริงเนาะ แต่ก่อนทุกคนก็บอกว่าเปิดหน้าผากรับ ซับ
พรุ่งนี้บ่ายสองจ้ะ บ่ายสองขึ้นสี่โมงไม่ ไม่เร็วขึ้นเนาะ โอเคนะลูก
คิดว่ายังไง
หรือจะ บ่ายโมงเที่ยงไปออกมาอะไร
ทำแล้วกัน ใส่ stopper ลงไปละ
แล้ว
เสร็จเรียบร้อยรอไปถวายแม่ศรีเมืองวันที่ สวยว่ะ พี่จุ๋ม
อืม
รอไปถวายแม่ศรีเมืองวันที่ยี่สิบสาม
สวยผม
สวยเนาะ สวยไหมไฟ สวยค่ะ เนาะ นี่แหละขอทีไรได้ทุกที เห็นไหมเรียงละเอียดสุดๆไม่ได้เลยเรียงสีเรียงเส้น
นี่เท่ากันเลยเนาะแก้วกินอะไรนะลูก
สวย ค่ะคุณบุ๋ม ติดเล็บอะไรดีอ่ะ ติดเลยหรือว่าติดพรุ่งนี้ดีติดพรุ่งนี้เหรอ
จะได้พักเด็บเนาะ
พี่เก่งต้องมาดูลายเล็บหนูน่ารักทุกคนลายเล็บหนูน่ารักมาก คิวอย่าว่าอย่างนั้นอย่างงู้นอย่างนี้เนาะแพ้ก็แพ้เถอะ ใช้ชีวิตยังไง แพ้ก็แพ้เถอะใช้ชีวิตยังไงพี่จุพี่เก่งเล็บนี้หนูใช้ชีวิตยังไงคะ
สูงกว่าพี่แพรอีกตอนเนี้ย
พี่เก่งอย่าอึ้ง
เก่งอึ้งอยู่
ใช้ชีวิตยังไง ฮะ
ดูไมมองดิ
ไม่น่ารักเนาะลูก
ชอบอยากได้
ใช้ชีวิตยังไงอ่ะฉันซื้อมาเก๋ก่อน
แล้วไมล็อกแบร์ไม่ให้มาหาแม่มันเลยอะ
แม่ไม่ไปเก่ง
เมื่อกี้บีบคอแบร์พี่
อุ้ยร่วงแล้ว
น่ารักทุกอันเลย หรือเรามีงานอะไรสีอะไรไหมที่เราเผื่อจำเป็นต้องใช้น่ารักมาก
เขียววันที่ยี่สิบสอง
แกร็บ อะไรนะ
ถ้าเราเปลี่ยนได้ทุกสี
เนี่ย แมวน่ารักมากพี่จุ๋มติดแมวดีกว่าดูดิ
ใช่แมวน่ารักกว่า แมวเทาแมวส้ม
แต่ใช้ชีวิตไม่ได้นะต้องฝากทุกคนช่วยแกะข้าวของให้นะวันวันหนึ่งอ่ะ นี่งานดีมากเลยอ่ะ ฉันว่าฉันเข้าวงการเล็บมาทำไปทำมาฉันเริ่มเยอะกว่าเพื่อนละ
มามันร้อนมัน เสียงใครหายใจวะ แก้ว
พี่จุ๋มแต่นี้เตี้ยๆหน่อยก็น่ารักนะเนี่ย
ใช่
เนี่ย น่ารักใช่ไหม เอาไงดีวะ พรุ่งนี้เป็นใครดีคิตตี้ไหม หรืออันนี้ก็มีเขียว <gasps> มาเป็นตัว เอาไง
น่ารักอยู่
จริง คิวติดไหนดีอ่ะ อันนี้ก็ น่ารักจัง
เซตไหนอันเนี้ย
เออ
เซตนี้ก็น่ารักนะคุณบุ๋ม
ถ่ายลงยังไม่หมดเยี่ยงขนาดนี้
เฮ้ยเอาไงดีอะ
เหลือมาสิบบาทถูกป่ะ
หิวอะ แล้วอาหารไอ พี่เก่ง
ครับ
โกโก้ที่พี่จูให้มาลองป่ะ ก็ว่าทำไมทำไมขี้ขี้ดีจังวะ
อ๋อ ใช่จู
หนูก็ว่าทำไมมันขี้ขี้ดิ
ว่าน่า ใช่
แล้วก็แบบอะไรวะ
ไม่พี่จูอะ
แต่ไม่ท้องเสียนะ
แต่พี่ชายไม่ได้ท้อง
ดีนะแค่แบบเอ้ยวันท้อง
ใช่แต่ว่าแต่ว่า
ระบาย
อืดอะ
อืม
มันได้ถ่ายปกติหรือถ่าย
เลิศอะหนูว่าหนูกินอะไรวะ
จุ๋ม ชอบไปกินอะไรวะ
ฉันก็ว่าโกโก้ไงคุณบุ๋มเมื่อวาน
ใช่ปะ
ใช่คืนเป็นแล้วพอไปตอนเช้า
โกโก้ ใช่ปะ
ไม่ขอซิปล็อกให้พี่หน่อยครับ
จุ๋มเพราะปกติอะฉันรอบเดียวตอนเช้าที่บอกใช่ป่ะ
เออ
อันนั้นมีไปเอ้ยมัน
สิบล็อกตรงพี่เก่งอะไหม
นั่นกินอะไรมาวะ
ตามพี่เก่งอะ
ลอกลูก
หลุดมาจากอันไหน หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
ยานครับ
แปดเก้า
กินมาม่า
ไม่น่าพอปะ เอามา อันนี้มันจะหลุดอ่ะ
ดูที่ท้องของใจ
อันนี้ใส่เองเหรอจะหาอันนี้ ฝั่งนี้หมด เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเพิ่งไปลูก
สวยมากอะ
เอาไม้ที่พี่
นี่สีทองเห็นไหมมุกต้องเข้ากับสีทอง
สวยปะ รอก่อน มันติดไม่ได้แล้วมันหล่นค่ะ
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
โมก อันนี้เคลียร์แล้วก็อันนี้พี่ฝากไปวางไว้ตรงที่แม่สีเมืองก่อน วันนี้แม่สีเมืองสองเส้นยี่สิบสามค่อยพาไป
สั่นไซส์หน่อยไหม เจอไปจ้ะ นี่นี่
หุ้ยนี่ก็น่ารักเอาไงดีวะหุ้ย
ตรง ไม่ต้องวัด
เขารอหมดเลยอะเล็บน่ารักมากทำไงดี
พี่ไว้ตรงโต๊ะพี่เก่งได้บ้างนี้
ได้อันนี้เดี๋ยวเก็บ หรือไม่กลับไปไว้ที่เดิมไหม
เนาะจะได้ทำได้เนาะ
จะได้ไม่เกะกะเขาที่นี่เต็มไปหมดแล้วอะ
งั้นกาว กาวไว้กับพี่เก่งนะ
ตากาวไว้กับพี่เก่งแต่พวกนี้เอาไปเคลียร์พื้นที่
มา เอาไว้ที่มุกบุกได้ไง
ใส่ใช้ไหนดีอะ คิตตี้นี่ก็น่ารัก
อันนี้ไว้โต๊ะพี่เก่งจะได้ใช้งานอันนี้
คิตตี้ไหม
แล้วมุกผมไปนู่นไหมคะ ไปที่เดิมนู่นปะ
ไม่ไป ไม่ไป
นี่เหรอไว้นี่เหรอ
เอาไว้นี่ก่อน เอาไงดีวะ ไม่น่ามีสีดำเลยเป็นไรอ่ะ
ร้อนไหมลูก
ก็สวยอยู่แล้วเนี่ย
โอ้ยแมว แมวขาว
อ้าวมาช่วยด้วย
อะไรหล่นค่ะ
เล็บหล่น
อันนึงเหรอคะ
ใช่ เอาไงดีอะไม
น่ารัก
พี่ใช้อะไรกันพี่ใช้อะไรดีวะพี่ติดอะไรดีอะ เอาไงดีอะ เออนี้
หนูว่ามีแต่อุ้ยอันนี้น่ารัก
น่ารักหมดเลยอะมา
ใช่
ทำไงดีอะ หรืออันนี้
ใช่หนูว่าอันนี้
อันนี้ก่อนเหรอช่วงนี้แต่มันหยิบของเยอะเปล่าวะเดี๋ยวมันกระเด็นกระดอนกระด้งกระเดก มันยาวไง จะหลุดง่ายปะ พี่ว่าอย่างอันเนี้ย ตกรอบ
นี่ก็น่ารัก
คิตตี้ไหม
ใช่
หรือแมว เอาแมวหรือคิตตี้
แมวน่ารักเลย มานี่มา
พี่เก่ง
คะ
กูตัดสินใจไม่ได้ว่าจะเอาใครอ่ะ
อะไรอะคะ
โอ้ยหนูหิวข้าวอ่ะ
พี่จ้างคือตอนนี้ไม่มาเวลา
โอ้ทำไมขน
เหลือนี้
กับอันไหนคะ
เพราะว่าช่วงนี้เราหยิบของเยอะอ่ะ คือคิตตี้สีขาว
อันนี้น่ารัก
อันไหน
นั่นแหละ
หรอ
คิวว่าคิตตี้
อืมสีเดียว
เราคิตตี้ไอ้พวกนี้เก็บไว้ตอนไปเที่ยวเนี่ยอันนี้เก็บไปเที่ยวได้
กระเป๋าอยู่นี่นี่ไงกล้วยเนี่ย กล้วยหอม เอาปะ
อ้าวหิวอ่ะ
พี่ก็กินไปลูกหนึ่งเหมือนกัน
เอาโปรตีนมาเขย่ากินด้วยดีกว่า
เอาไหม
ดีไหมเนี่ย
ไหน
ใส่เลย ขอพิกัดเล็บสั่งจากเว็บจีน ชงชงฉี